จะมาสอนทำลิฟต์โอเค กับโปรเจกต์ใหม่ที่ชื่อว่า Art YouTube จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ขั้นตอนที่1นะฮะ ขุดบล็อกอย่างละ1บล็อกเป็นอย่างนี้ระวัง obsidian ถามว่าทำไมต้องใช้ obsidian เพราะว่า obsidian เนี่ยเป็นตัวดีที่ทำให้แบบมันสามารถ piston เนี่ย sticky ดึง slime ได้ ถ้าเป็นอันอื่นจะไม่สามารถดึงได้นะครับ ให้วางขึ้นไปสัก2ชั้นพอ ไม่ต้องสูงมาก แล้วก็ แป๊บนึง คลิปนี้จะสั้นหน่อย แล้วก็ขุดลงไปสัก2บล็อก วาง sticky piston แล้วก็ slime block แป๊บนึง ค้าง เอาที่คุณสบายใจ โอเค แล้ววางปุ่มไว้ตรงนี้ ขั้นตอนต่อไป obsidian วางไว้ ค้าง จะเสร็จไหมเนี่ย ตรงนี้ ใช้ stone วางตรงนี้ และตรงนี้ โอ้ค้าง ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ แต่มันค้างจริงอะ ค้างจริงกระทิงแดงเลยเนี่ย นี่ แล้วขุดบล็อกไปอย่างนี้ฮะ ตรงนี้เหนื่อย มันคือการทำมาก โอเค ระหว่าง redstone repeater วางไว้ตรงนี้ และตรงนี้ และ redstone หันนี้วาง ส่วนความสูงได้ประมาณทั้งหมด 5-6 บล็อก ใช้อันนี้เพื่อความ สวยงาม แล้วปิดอย่างนี้ ทำความกว้างยังไงก็ได้นะ หรือทำให้ออกมาอย่างนี้ก็ได้อะ ทำให้ดูก่อน หรือจะปิดตรงนี้ไปเลยก็ได้ ปิดไปเลยดีกว่า บริษัท มัดสร้างเป็นบ้านแบบ เพื่อนจะมาบ้านใช่ไหม นี่เลยทำอย่างเงี้ย เวลาแอบตีเพื่อนอย่างเงี้ยหนีมา ขึ้นลิฟต์แบบ ไวๆครับ อ่ะใช้มือถือบล็อกที่พลาด โอเค แล้วก็ทำการ บ้านผม บ้านคุณทำก็ได้ ผมทำอย่างเงี้ย ง่ายๆไปก่อนทำอย่างเงี้ยบ้าน แล้วตรงเนี้ยส่วนตรงเนี้ยทำไง ไหนๆก็ตรงนั้นก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็ นี่ ปิดกบไปเลย ปิดอย่างเงี้ย ปิดให้กบๆเนียนๆแบบ ข้างหลังนี้ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดีนะมัน อยู่แล้ว โอเคคลิปนี้ถ้านานอะไม่ใช่เพราะอะไรนะ ค้างเลยแหละ แต่ใครที่ชอบก็อย่าลืมแต่ว่า ลองใช้ดูก่อน โอ้ย ปักตรงนี้เลย โอเค ขอทำการทำเซต ไม่ไหวกับอาการ มันหนักเกินไปแล้วมันมืด หรือว่าท่านผู้ชมจะมองไม่เห็น หรือว่าเห็น แป๊บนึง โอเค วันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย โอเคขอทำเซตศูนย์แล้วกัน โอเค โชะ ลองใช้งานดูได้ไหม โดดดึง ได้ครับผม ขออีกรอบ ดึง นี่ ที่มันอยู่ข้างบนก็คือบ้านของเรา แล้วแต่งแล้วก็ได้สมมติ ผมลองจัดให้ดู เผื่อคุณแบบ ไม่รู้ว่าต้องจัดยังไง เขาแบบสร้างแบบเพื่อแบบอยู่เล่นๆไว้ก่อน อย่างเงี้ยเลยทำอย่างเงี้ย เนี่ย เอาไว้ ให้มันแบบมีอะไรนี่อย่างเงี้ยแค่นี้ ก็เสร็จแล้ว ก็สวยๆไป อย่างเงี้ย โอ้โหหอพัก ออกซิเดียนเนาะ ตรงนี้ก็ เกิดให้เขาแบบซนกระโดดมาก็ปิดไว้ดิ ไม่ยากแค่นี้ ตรงนี้ก็ทำไม่ได้เดี๋ยวเขาหาว่าเราต้องปิดแค่ตรงนั้น ปิดให้หมดเลย แค่นี้แหละ แค่นี้ก็เป็น เห็นไหม โอเคสวยงาม หรือว่ามีวิธีหนึ่งโอ้โห โถเอ้ย สีไม่เห็นเข้ากันเลยนี่ เลย ทำอย่างเงี้ยดีสุด นะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเหลือ2ใช่ไหม อย่างเงี้ยแบบ อ่ะเดี๋ยวลองทำให้ดูก่อน นะไม่เป็นไรผม ยังเสียเวลาเพื่อจะไปเชียมโอเค ก็ที่รู้จักผักบุ้ง PB1 นะครับและจะรู้ว่า เขาคือน้องของผมอย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วยแล้วก็แบบ อาจจะมีการแคสด้วยกัน เป็นพาส แรก ปิดอย่างเงี้ย โอ้ ที่สภาองค์กรนะผม เนี่ยแค่เนี้ย จะไปยากจังไร อยากให้มันเจ๋งกว่านี้ก็ ข้างในก็แบบลิปแบบมันมืดอย่างเงี้ย อย่าซีเรียสอย่าซีเรียสนี่ ปิดแค่นี้ด้วยนะปิดเนียนๆ เอาไงฮะ แต่งก็ได้เอาแล้วก็สบายใจอ่ะ อย่างเงี้ยอ่ะเราใช้แบบหูหมาแบบ ถ้าเป็นหมาก็ได้แบบ มันโตขึ้นไงเป็นหมา หูเอเลี่ยน ยังแต่งไว้ฮะ แบบสบายใจ เนี่ยแค่เนี้ย ยังไม่สวยกันนี้ก็ใส่ปลอกคอไป เอาเป็นอย่างนี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะเธอ หมาให้ปลอกคอออกจะสวย ใช่ไหม อย่างเงี้ยถ้าคุณดูไม่ออกมันอย่างเงี้ยก็ ลิ้นหมาเห็นไหม ให้เป็นหมาแล้วเนี่ย ก็สวย สวยดีด้วย ไหนก็บอกว่าสวยแล้วเถอะ ขอลิป ขอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะแจ๊ะ ถ่ายรูปแชะเลย แชะเลยแชะเลย สวยเลย โอเคจับภาพเรียบร้อย เอามาต่อมาต่อ ตะกี้ภาพไม่สวยนะฮะเอาใหม่ นี่เอาเถอะวันเนี้ย เราจะคลิปเพลงแค่นี้ไปก่อน และใครที่อยากดูคลิปเนี้ย ขอ10ไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจ และจะทำต่อไป